สามีมีอะไรแล้วก็มาลงกับคนที่บ้านเพราะอะไร ถ้าเป็นในทางจิตวิทยานะคะ อยากให้เราได้เข้าใจปมของสามีนะคะ ว่าเขาน่าจะเกิดมาใน ครอบครัวที่รู้สึกไม่ปลอดภัยนะอาจจะมาจากครอบครัวที่ถูกดูด่าว่ากล่าวนะคะ แล้วก็เขาอันที่สองเขาอาจจะทำดี แล้วไม่มีคนในครอบครัวไม่เห็นคุณค่านะคะ ไม่ได้รับคำชมเขาก็เลยเป็นคนที่แบบ มีความรู้สึกกังวลแล้วก็กลัวสูญเสีย แล้วพออยู่ในที่ทำงานเขาจะต้องดีกับทุกคน เวลาที่เขากลับมาบ้านเขาก็จะไม่ค่อยเห็นคุณค่าเก่าของคนในบ้าน แต่ถ้าเป็นในเรื่องของเรกินะคะ จริงๆมันก็สามารถที่จะปรับ อันนี้คือเราเป็นผู้รับผลกระทบนะคะ เราเป็นภรรยาเราเป็นลูก พ่อแม่เราเป็นแบบนี้คือ กลับมาบ้านหงุดหงิดทำงานหนักแล้วก็มาลงที่เราเนี่ยมันไม่โอเคเลย แล้วเราเป็นภรรยาเราจะทำยังไง หรือเราเป็นลูกเราจะรักษาคนในคุณพ่อคุณแม่ของเรายังไงเพราะคือทำงานดีมากเป็นแม่พระแต่อยู่บ้านดุ ก็ เขาน่าจะรู้สึกวิตกกังวลนะคะ แล้วก็มีปมวัยเด็กที่อาจจะโตมาในครอบครัวที่ถูกทำโทษอย่างหนัก หรือว่า เวลามีปัญหาอะไรพ่อแม่ขึ้นขึ้นลงลงหรือไม่ได้อยู่กับคนในครอบครัวหรืออยู่กับคุณลุงคุณป้า ที่มีการเลี้ยงดูแบบดุนะคะ มีการลงโทษที่รุนแรงด้วยทำให้เขา มาลงกับคนในครอบครัวอันนี้เป็นปม แต่ถ้าเป็นในทางเรกินะคะ ก็คือแสดงว่า low self esteem เนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของ solar plexus นะคะจักระสีเหลือง ตรงลิ้นปี่นะเขาค่อนข้างที่จะมีความเครียด ถ้าเราจะรักษาเราก็ชำระล้างนะคะ อันนี้อาจารย์จะสอนในคอร์สเรกินะก็คือชำระล้างทำให้เขาสมดุล แล้วก็วางมือไปบริเวณ solar plexus ตรงนี้ หรือว่าเราเป็นคนแบบนั้นนะคะ เราก็สามารถวางมือไว้บริเวณ solar plexus นะคะ ก็จะช่วยเยียวยาจักระตรงนี้ แล้วก็ทำงานให้สมดุลรวมถึงการปรับสมดุล แล้วก็รักษาตัวเองด้านอื่นด้วยนะคะทำจิตบำบัด หรือว่าพบจิตแพทย์ หรือว่าหาวิธีทำให้เราเนี่ยมีความเคารพตัวเอง แต่เรกิก็เป็นตัวหนึ่งนะคะที่ช่วยบำบัดความรู้สึก low self esteem หรือการชอบบงการคนอื่น ชอบบังคับคนอื่นมากเกินไป มันจะแบ่งเป็น2อย่างนะคะ1คือบล็อกเนี่ยก็จะ low self esteem หรือว่ามากเกินไปก็จะชอบบงการควบคุมครอบงำนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เราเป็นแบบนั้น หรือแฟนเราเป็นแบบนั้น เราไปไหนไม่ได้ขี้หึงนะคะ ก็แสดงว่าเขา มีปัญหาเรื่องของ solar plexus แต่ถ้าเราปรับ solar plexus ของสามีของเราหรือภรรยาของเราหรือลูกของเราหรือคุณพ่อคุณแม่ให้สมดุลเนี่ยเขาก็จะมีจิตใจที่แข็งแกร่งมีความมุ่งมั่นแล้วก็เป็นที่น่าเคารพนะคะอันนี้ก็รู้สึกมั่นคงทางจิตใจถ้าเราเป็นปัญหาอย่างนั้นเราก็สามารถรักษาตัวเองแล้วก็ถ้าคนในครอบครัวเราเราก็รักษาเยียวยาเขาไม่ต้องเป็นต้องจับก็ได้นะเป็นการออกสอนในเรื่องของการรักษาทางไกลด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากจะรักษาคนในครอบครัวหรือรักษาตัวเองหรือรักษาคนอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะรักษาได้ด้วยการบำบัดพลังงานเรกิค่ะ